นี่
หมุนเงิน
อ่า เดี๋ยววันนี้ครับก็เราจะมาเล่นกิจกรรมปีใหม่กันนะครับ โดยการจับฉลากนะครับ เงิน เดี๋ยวเราจะให้พี่แซมอธิบาย
คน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 จับชื่อมาปุ๊บไอคนไอชื่อนั้นก็ไปจับเงิน
กฎกติกานะครับว่าเป็นยังไง กฎกติกาคือยังไงบ้าง
คือตอนเนี้ยเรามีอยู่สิบสี่คนแล้วก็ลงขันมาคนละร้อยก่อน แล้วก็มาจัดรางวัล รางวัลใหญ่ตอนนี้มันห้าร้อยแล้วก็พี่โบเขาให้มาอีกสองร้อยว่ารางวัลใหญ่จะมีเจ็ดร้อย
อ่า
แล้วก็จะมีสามร้อยสองร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็ แล้วก็เนี่ยไล่เรียงไปเพราะว่ากู
คือวิธีการจับคือจะเป็นยังไง สมมติว่า สมมติว่า สมมุติว่าจับมาได้ชื่อ
อันนี้ทำเงิน
คนคนแรกคนแรกจะได้กองไหนก่อน
ไปเอาไอแพดมาก่อนไอ้ไอ้แซม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาไปทำกติกาอยู่เขาไป
แซมเอา
อ๋อเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวรอทำฉลากเดี๋ยวอ่ะ
ทำฉลาก เนี่ย iPad กูเนี่ย
เอาอีกอันนึงนี่มันจะแบตหมดแล้วเนี่ย
อธิบาย อ่า นี่ตอนนี้ทีมงานก็กำลังกำลังทำฉลากชื่อกันอยู่นะครับว่าใครจะจับแล้วก็จะได้ชื่อไหนก็เป็นรางวัล
มีอัญญาด้วยใช่ไหม
คือครั้งกติกามันคือครั้งแรก สมมุติจับมาปุ๊บเนี่ยรางวัลเล็กก่อนถูกปะใช่ปะขวัญถูก
จับชื่อก่อน
สมมุติจับมาปุ๊บสมมติได้ชื่อพี่โบ
อ่ะพี่โบก็ต้องไปจับรางวัลด้วยพี่โบจะได้รางวัลไหน
ก็ อ๋อต้องมาจับอีกทีนึงว่าได้รางวัลไหนก็มาลุ้นเอาว่ารางวัลใหญ่รางวัลเล็ก
ใช่
อ่า ดูนะครับ ลงกันแค่คนละร้อยนะครับ ใครได้รางวัลที่หนึ่งเจ็ดร้อยนี่กำไรหกร้อยเลยนะ <laughs> พี่พี่โบใส่เพิ่มไปอีกสองร้อยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขียนให้ครบบ้านแล้วค่อยพับ
พี่เก่งจะได้ไหมคิดว่าจะได้รางวัลที่ไหน
นะเสกด้วยปะ
รางวัลไหน
ผมรางวัลใหญ่อยู่แล้วครับผม
นี่น้องพลอยรางวัลไหนจะเอารางวัลไหน
ตุ๊กเล่นปะ
เอาสุดท้ายก็ได้ค่ะ
เอ้ยหกตัว
นาตุ๊กอะนาตุ๊กเล่นปะ
เล่นหมดเลยเขาบอกเล่นหมดเลย
ที่เหลือจุกหมดเลย
วงล้อต้องพิมพ์วงวงล้อ
มีกี่คนนะบุ๊กที่คิดว่าที่ที่ที่จะได้กำไรลงทุนหนึ่งร้อยบาท
มีอยู่ มีอยู่สี่รางวัลที่ได้กำไร
อ๋อ คือรางวัลไหนบ้างรางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเนี่ย
สามร้อย
วงล้อวงล้อ
นี่สามร้อย
สองร้อย
สองร้อย
ร้อยยี่สิบ
ไอยอันนี้ก็ยังกำไรอยู่
ก็กำไรไง
มึงโหลดมาเหรอ
อ่า
อันนี้ อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มเข้าเนื้อแล้ว
กูเคยโหลดมาแต่ว่ามันอยู่
อ่าเขาเริ่มขาดทุนละ
อันนี้เริ่มเริ่มเข้าเนื้อแล้ว อันนี้เจ็ดสิบบาท
นี่ครับ รางวัลบิ๊กบิ๊กเบิ้มเลย
แบตจะหมดแล้วนะเหลือแปดเปอร์เซ็นต์นะ
ยี่ห้าตังค์
นี่รางวัลใหญ่สุด
ใครจะเป็นคนได้ไป
มึงที่ชาร์จไปเนี่ย
โอเค
จับ
อ้าวกำลังจะเริ่มนะครับ
มา เราจะเริ่มว่าใครจะเป็นคนได้จับรางวัลรางวัลแรกครับ
ไม่จับจับชื่อเพื่อจะให้เขามาสุ่ม
อ่า
อาจับ
จับชื่อจับชื่อ
ให้เขามากด
ใครใครจะเป็นชื่อแรกที่จะได้ลุ้น
นี่วางนี้วางนี้
อ่ะ
รหัสอะไรนะ
อ่าน อ่าน ใส่แว่นก่อน
ชื่อแรกได้แก่ เอ้ยเปลี่ยนเพลงนี้เอาเป็นเพลง
เอาเพลงก็ได้บิ๊กที่เราเปิดอะ
เอาเพลงแต่แดแดแดแต่แดแดแด
เอาเลย
อะไรแม่
เอาเลยปะเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงก่อนนะเปลี่ยนเพลงก่อนแป๊บนึง
ไม่เป็นไรเปิดเลย
แม่เหรอ แม่บอกกูจะเห็นหมดอยู่แล้ว
บอกเลยแม่
เพลงอะไรวะนั้นเราเปิดเพลงอะไรวะ
เอาไปในเนี่ย
เปิดเพลงโจโจ้ไป
จะทำได้ไหม
ควันเหรอ
ทำได้หรือเปล่า ชิงร้อยชิงล้านอะ
ไม่มันมีเพลงเพลงสนุกอะ
เคเบิล
อ้าวแล้วใครอ่ะเป็นขวัญหรือเป็นบุ๊ก
เคเบิล
ขวัญไง
ขวาน
อ๋อพี่ขวัญนะ พี่ขวัญคนแรกเลย พี่ขวัญได้ไหน
พอเหอะครั้งที่แล้วได้ห้าสิบตังค์มาแล้วขอห้าร้อยเพิ่ม
เออเฮ้ยเจ็ดร้อยนะ
เออเจ็ดร้อยโอ้
อ่า
อ่าตาพี่ขวัญ
อันนี้เรามีรางวัลเราครบใช่ไหม
อย่าคิดดังนะ เดี๋ยวเขาว่าเอา
กดกดสีขาวตรงกลางนะครับ
กดกดสีขาวตรงกลาง
ลูกพ่อ
ว้า
เดี๋ยวนี้ได้ห้าสิบตังค์
ชิบหายแล้ว
นี่เจ็ดสิบ
ยังดี ยังดี ยังดี
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
อ่ามอบไปเลย มอบไปเลย
นี่นะครับ
แม่แม่แม่มอบแม่
ให้ขวัญให้ขวัญ
อ่า
อ่ามองกล้องหน่อยเจ็ดสิบบาท โอเค ไปไปไป
อ่าต่อไป ต่อไปน้องขวัญจับจับชื่อ จับชื่อคนที่จะมาสุ่ม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ
คนต่อไปที่จะได้คือใครครับ
เพิ่มแล้วเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ย เอ้ยคราวที่แล้วได้น้อยกว่านี้นะ
ครั้งที่แล้วได้ห้าสิบหรือยี่ห้าไม่รู้
อ่าดูดิใครใคร คนต่อไปใครครับ
พี่แซม
บ๊ายบายไอแซม
แซมเจ็ดร้อยนะ
ดูนะครับว่า พี่แซมจะได้กองไหนนะครับ
เอา สาธุ สาธุ สาธุ
อัญญาเบอร์เบอร์ฟรีด้วย
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเฮ้ยเบ้เฮ้ยไม่น่าเกลียด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เกือบเลยเกือบเลย
อุ้ยสามร้อย
กำไรครับกำไรครับ
โอ้โห
กำไรครับกำไรครับกำไรครับ
กองสามร้อยครับ
ขวาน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 ส่งให้แฟน
โอ้ย
กองสามร้อยพี่แซมได้ไป
ครับโอ้ยสามร้อยไปแล้วนะสามร้อยไปแล้วนะสามร้อยไปแล้วนะ
ให้พี่แซมมาฝากหนูไว้ก่อนเร็ว
เอา
แซมไปฝากไปฝากพี่บินไว้ก่อน
เอา
จับชื่อมาจับชื่อ
ฝากให้ฝากเมียไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อนนะ
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวถือให้
กูได้รางวัลยังไม่ถึงสิบวินาทีเลยอ่ะ
เราไม่มี
กูได้เงินไม่ถึงสิบวิเลยอ่ะ
ไปไปมอบมอบ เราอะนะ
เหนือกติกานะเนี่ย
ตอนนี้เพลงไม่ดังแล้วแต่พวกเราเด็กกรี๊ดดัง
เอาเว้ย
เฮ
อ่า คนต่อไปครับ
รางวัลที่หนึ่งยังไม่ออก
พี่ก้าพี่ก้า พี่ก้าอ่า
เอ
พี่ก้า
้ย
พี่ก้า
แม่ให้ยาเลยแม่
อัญญามาหมุนลูก
อ่าอัญญา
เออ มึงจับชื่อเหรอ
ไม่ไม่พี่ก้าเขาให้ก็เดี๋ยวอัญญา
เออ อัญญามีชื่อ อัญญามีชื่อ
อันยามีชื่อเหรอ
อัญญาก็มีชื่อลุ้นเหมือนกัน
มีมี
อ่ากูเอง
อัญญามีชื่อแต่ไม่ลงรางวัลเฉย
กดสีขาวเพื่อน
มีชื่อแต่ไม่ได้แต่ไม่ อย่ากรี๊ดนะ อย่ากรี๊ดกันนะ อย่ากรี๊ดกันนะ
ไอ้ก้าไอ้ก้าเจ็ดร้อยไปแล้วเจ็ดร้อยไปแล้วเจ็ดร้อยไปแล้ว
อ้าวสบายแล้ว
ยี่ห้าตังค์ไอ้เหี้ย
เอาใครใครพี่แซมมอบพี่แซมมอบพี่แซมมอบให้พี่
ไอ้เจ้า
จับจับจับมินมินนะมันใหญ่มันใหญ่จับนี่
เออ
เชี่ยรางวัลใหญ่
มอบรางวัลวะ
รางวัลใหญ่อะ
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
ผมครับ
อ่ะจำชื่อจำชื่อ
ไอ้กล้าจับจับว่าใครได้คนต่อไป
จำชื่อจำชื่อ
ให้ให้อัญญาก็ดีอยู่แล้ว อัญญา
อ๋ออัญญา
อ่า
อัญญาไปกดสีขาวไปกด
กดตรงปุ่มสีขาวลูก
อัญญาเจ็ดร้อยดูนะลูกเจ็ดร้อย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเนี่ยเว้ย
อย่าอย่าเอาสองบาทสองบาท
เจ็ดร้อยลูกเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
โอ้อัญญาได้เจ็ดร้อย
โอ้ โอ้ยไปหมด
เออมันเล่นฟรีผมนะเจ็ดร้อย
อ่ารับรับรับมารับมารับรางวัลมารับรางวัล
โอ้โห
รับรางวัลขอบคุณครับเดี๋ยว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 หันมาหันมาหันมา
นี่ถ่ายเลย
ทำหน้าทำหน้าแบบเมื่อกี้ด้วยทำหน้าแบบเมื่อกี้ด้วย
อ่า อ่าถ่ายกล้องหน่อยถ่ายกล้องหน่อย
ตาใกล้ๆตายังดี
ไหนชูนี้ยังกี่ร้อยกี่ร้อยนับดิลูกนับนับนับ
ทำสวยๆที่ทำหน้าตาขี้เหร่
โอ้
ตอนนี้มีกี่ใบ
เจ็ดร้อยเหรอ
มันมีมันมีคนฟรีคนหนึ่งด้วยนะ
เล่นฟรีด้วยนะ
ถูกไหมคะ
เอาไปฝาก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 พี่ขวัญไว้ก่อน
อ่าอัญญา
ไม่ใช่หมายถึงว่า
โอเค
เจ้าของบ้านโวยวาย
นู่นนู่นนู่นไปกดเลย
โวยวาย
พี่หมูกดเลย
พี่โบไปพี่โบไป ปวดหน้าเลยเจออัญญาเจ็ดร้อยเข้าไปที
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มันออกไวไป
แล้วตอนนี้สนุกแล้วอะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสามร้อยออกไปแล้วอะ
โบได้สองร้อย
โอ้โห
ก็ยังดี
พี่โบพี่โบเอาไอ้นี่คืนไอ้ที่มันไปถมเอาไปถมรางวัลที่หนึ่ง
อ่า ไอ้ อัญญาอัญญามอบให้มอบให้พี่โบอ่ามอบให้มอบให้พี่โบอ่า
เอามอบให้พี่โบก่อนมอบให้พี่โบ นี่หันหลังกล้องหันกล้อง
ไหนกล้องนี้
นี่ได้สองร้อย
อย่าทำตายอย่างนั้นสิ
รางวัลใหญ่ไปหมดแล้วนะ
อัญญาทำสวย
มีอันเดียวที่ไม่ขาดทุนตอนเนี้ย
รางวัลใหญ่ไปหมดแล้วรางวัลใหญ่ไปหมดแล้ว อันนี้เหลือเหลือร้อยยี่สิบแล้ว
ไอ้เหี้ยเจ้าของบ้านโวยวายเว้ยไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย นี่กองอยู่สี่ตับเนี่ยตับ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 
ใครเล่นเนี่ย ไม่อันรางวัลใหญ่ออกไปได้ไงเนี่ย
อ่าโบจับก่อนใบหนึ่ง
เอาไปจำไว้
อ่าดูดิชื่อใครครับต่อไป
ไม่ลุ้นละ ไม่รู้แล้วแต่
รางวัลใหญ่ไปหมด
บุ๊ก
แล้วแต่
อ่า
อ่าทีนี้เราจะดูว่าใครจะโดนล้อหรือใครจะไม่โดนล้อ
อันนี้คือเหลืออะไรบ้างเนี่ย
ไหนไม่บอก
โอเค เอาไว้เอาไว้
ดูพี่บุ๊กพี่บุ๊กได้เท่าไหร่พี่บุ๊ก
โอ้จบแล้วเหี้ยไวเลย
โอ้โห
เอาไว้ยเอาไว้ย
โอ้โห โอ้โหยี่สิบยี่สิบก็ยังดียี่สิบ
เอาเชียร์เชียร์เลย
สี่บาท
ขาดทุนแน่นอนสิ
พี่บุ๊กสี่บาท
ยี่สิบก็ยังดีนะดีสี่บาท
ไหนพี่บุ๊กอะเดี๋ยวมอบมอบให้พี่บุ๊กนี่มอบให้พี่บุ๊กครับ
จับจับดีๆมันมันใหญ่
สี่บาท
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
โอ้มันออกไวอะ
อัญญาโชคดี
ว่าเหลือเหลือบาทบาทบาทมารวมรางวัลทีเดียว
อัญญาเล่นก็ฟรีลูก
ดูดูดูเต้นดูดูดูเต้นดู
แม่ติ๋ม
แม่ติ๋ม
อ่าแม่ติ๋ม แม่ติ๋มจะได้รางวัลอะไร
แม่ติ๋มยังเหลือยังเหลือร้อยยี่สิบอยู่
อ่าแม่ติ๋มเหลือร้อยยี่สิบนะ
ได้กำไรยี่สิบ
ไอ้ไอ้ใหญ่
รางวัลไปหมดแล้ว
บาทเดียวไปเลย
แม่
เอาบาทเดียวไปเลย
แม่แม่ติ๋มทำหน้าตกใจเอารางวัลไปหมดแล้วเหรอ
แม่แม่แม่กดสีขาว
เอาบาทเดียวไปเลย
อ๋อ
บาทเดียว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 
บาทเดียวบาทเดียว
ห้าสิบตังค์
แม่ติ๋มได้ห้าสิบตังค์อ่าบุกหม้อบุกหม้อบุกหม้อห้าสิบตังค์เอ๊ห้าสิบตังค์
อ่ามอบครับ จับจับดีๆแม่มันใหญ่ มันยิ่งใหญ่มาก
ดีใจด้วยแม่ไอ้เหี้ยนะคุ้มเจ็ดร้อยหารับได้ไอ้เหี้ย
แฟ้มแน่เลยวะ
ขอดูหน่อยหนูว่าหนูไม่เริ่มจนก่อนหนึ่งได้เยอะ
พี่พี
พี่พี
พี่พีมาพี่พีมา
พี่พี
ไอพี่เอาไปเอาไอพี่เอาไปบาทหนึ่งเหี้ย
ไอพี่เหลืออะไรวะ ไอพี่เหลือบาทหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าบาทหนึ่งกูรับเอง
เออเออกูรับเอง
เออ
เออรับเองรับเอง
แม่กลัวจะได้ร้อยยี่สิบอะดิ โอ้ยบ้านเราตุ๊กยังไม่ออกเลยเว้ย
เออมันจะดูยังไม่ออกเลยคนเลย
โอ้ยออกก็เท่านั้นแหละสี่สิบสามสิบห้าสิบเงี้ย บ้านหนูขาดทุนไปแล้ว
ขอนั่งได้ยัง
เท่าไหร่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 
เฮ้ย
ห้าสิบห้าสิบ
หกสิบ
ออกสิบ
อ่าหกสิบ
ไหนวะอันนี้หกสิบ
นี่นี่ลูกนี่นี่
อ่ะมอบครับ
เอาแม่แม่มอบแม่มอบ
เมื่อกี้ใครมอบ เมื่อกี้แม่แม่มอบให้พี่พี
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงป้าเดี๋ยวรอเขามองก่อนแป๊บ
นี่หกสิบบาทจ้า โอเค
เงินเงิน
อ้าวเข้าเข้าเข้าคางเข้าคางเข้าคางเงินเข้าคาง
อ่าเงินเข้าคลัง เงินเข้าทองเข้าคลัง
ไอ้ไอ้เงินที่ลงก็เงินกูสองร้อย
แต่ว่าเงินไม่ได้ต้องเข้าคาง
เอาค่ะ
เข้าคาง
สองร้อยกูลงไปแล้ว
ไม่เป็นไรอันนั้นไม่เกี่ยว
อ่าจับชื่อ จับชื่อ
ไอ้เงินกูได้สองร้อยสองร้อย
แล้วตอนนี้เหลือกี่รางวัลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อัญญาเอาเจ็ดร้อยไปแบบ
นะตูครับนะตู
โดดๆเลยอะ
อ่านะตุ๊ก
ดวงดีมากเลยอะ
แม่เล่นเล่นของ
นะตุ๊กยังเหลือร้อย
ดวงดีมากเลยอะ
แม่บอกแล้วว่าแม่อัญญาได้
เหลือร้อยยี่สิบไม่ขาดทุน อ่า
เหรอ
โอ้ยขาดทุนนะลงทุนไปสามร้อย
ตัวไม่ได้ไม่ได้ร้อยยี่สิบบาท
ตุ๊กลงทุนสามร้อย
ฮะจะเอาร้อยยี่สิบเหรอยายอะเหรอ
มาครับ มา ตุ๊กมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ร้อยยี่สิบตืดตืด
ได้อะไร ได้ห้าสิบตังค์ แต่ว่าหนู
อุ้ย
สามสิ
เดี๋ยวก็ได้
บ
ขาดทุนเก้าเท่าเลย
ใครอะพี่
สามสิบ
เก้าเท่าเลย ขาดูอาเลย
ขาดทุนเยอะมากเลยอะ
สามสิบ สามสิบอยู่นี่ อ่ะพี่พี่
พี่โบ ทุนบ้าพี่โบขาดทุนเยอะมาก
มามอบมอบมอบ พี่มอบให้นะตุ๊กหน่อย
เออตามมาเดี๋ยวเรียงร่นเลย
สามสิบบาท
เยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
เอา
สามสิบบาทครับ
อันนี้คือยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
โอเคครับนาตุ๊กจับชื่อครับ
มานะตุ๊กจับชื่อครับผม
ไม่มีใครได้หนึ่งบาทสักคน
โอ้ย
ต้องมี
นี่แหละก็ก็นี่แหละก็แบบนี้
หนูมีแต่หนูว่าพี่แอมจับไปยัง
ยัง
พี่ปิน
แน่ตา
พี่ปิ้นนะพี่
ปิน
พี่ปิ้น
ปิ้น
พี่ปินบอกว่า
พี่มิ้นเหรอร้อยยี่สิบเลยนะ
รออยู่
อ๋อพี่หนูว่า
พี่ปินอย่าร้อยยี่สิบไปนะพี่ปิน
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
อันนี้ของพี่ปิ้นพี่ปิ้น
เอาอะไรยี่สิบไปให้เลย
ร้อยยี่สิบอุ้ยเลย
เลยแล้วร้อยยี่สิบเลยแล้ว
ห้าบาท
ไปไปรับทางนู้นไปรับทางนู้น
พี่ปีนรับห้าบา
อ่า
ท
ไป
มันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลย
ห้าบาทเอง
เฮ้ยแต่
นี่จ้าห้าบาทจ้า
แต่บ้านเราก็กำไรแล้วแหละ
โอเค
เออกำไรบ้านเราได้กำไรแล้วแหละ
กำไรอีกสัตว์สามร้อยห้าบาทสวยๆเลยเฮีย
อ่าจับชื่อก่อนจับชื่อก่อนจับชื่อก่อนจับชื่อหน่อยจับชื่อหน่อย
กูอาหารเต็มๆเลยสองร้อยนี่ได้กำไรอย่างเดียวเลย จากค่าสตางค์
พลอย
น้องพลอยน้องพลอย
ก็ได้กำไรกูเนี่ย
น้องพลอยไป
เดี๋ยวนะ
ร้อยยี่สิบนะน้องพลอย
ไอ้หมวก
ยังเหลือยังเหลือร้อยยี่สิบนะ
เอาหนึ่งบาทพอ
ไม่ต้องพูด
โอเค
เอาหนึ่งบาท
ตึงน้องพลอยร้อยยี่สิบมาได้ไงลูก
หนึ่งบาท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 
ดึง ดึงดึงดึง บาทเดียว
หนึ่งบาท
อัญญามันได้
อย่าบอกหนึ่งบาทหนึ่งบาท
อัญญามันได้เจ็ดร้อยมันแจ้งให้คนอื่นหนึ่งบาท
อ้าวพี่ปิ้นพี่ปิ้นไปมอบให้น้องพลอยหน่อยอ่าพี่ปิ้นพี่ปิ้นมอบให้หน่อย
ใหญ่
นี่จ้า เคจ้า
เดียวกันทั้งนั้นเลย
อันยาบอก
ตัวเองตัวเองได้เจ็ดร้อยตัวเองไปแช่งให้คนอื่นหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาท
อุ้ยแต่ร้อยยี่สิบยังอยู่นะร้อยยี่สิบยังอยู่นะร้อยยี่สิบยัง
หนึ่งบาทหนึ่งบาท
พี่บาสพี่บาสพี่บาส
เรามันไม่หายไปเหรอหนึ่งบาทอ่ะพี่บ้านมา
อ่าพี่บาสแล้ว
อ้าวนี่
พี่บ้านร้อยยี่สิบไปนะ
เฮ้ยหนึ่งบาทไม่ลบเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ลบอ่ะหนึ่งบาทอ่ะ
เดี๋ยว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 
เอางี้
รางวัลนี้ได้อยู่นะ
ยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
เออ
ยี่สิบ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 
ร้อยร้อย ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
พี่บาทได้ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบอ่าจับชื่อคนต่อไป
อ่ะพี่บาสจับชื่อก่อน
โอ้โหยกจับไปแล้วอะเอ๊ะจับจับได้ยี่ห้าตังค์ก็ได้กำไร
เฮ้ยแฟมเว้ยแฟม
ไปแล้วเหรอ
กดลบออกใช่ปะ
ออกออกลบออกเออโอเคแฟม
เหลือสามรางวัล
อ๋อ มา
เออ
ร้อยยี่นะลูกร้อยยี่
เก่งยังไม่ออกเลยนี่หว่า
สี่สิบสี่สิบสี่สิบ
อันเดียวปากศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ
สี่สิบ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 
ร้อยยี่
ได้ร้อยยี่สิบ
สี่สิบสี่
เฮ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เหลือนี่เหลือแบงก์กับเก่งสองคน
ก็คือแบงก์ก็เก่งเนี่ยก็คือ
เอาให้พี่เก่งแล้ว
จะมีคนเดียวแค่ได้หมุนไงเออ
ใช่อะแบงก์กับเก่งอะใครจะหมุน
เออ
แหมร้อยยี่กำไรกำไรบวก
อ่ะ
ระหว่างเลย
อยู่
อ่ะแฟมจับชื่อก่อนหมุนเนี่ย
คนไหนจะได้หมุน
เอาพี่เก่ง เอาพี่เก่ง
ไอ้น้องรักมึงไม่เอาเขาเลยเหรอ
ไอ้ยาวะ
เหลือแบงก์กับเก่งสองคน
โอ้ย
ไอ้เก่ง
แบงค์ไม่ได้หมุนเลยโอ้ยได้
โอ้โห
ไอ้เก่งจะเอาห้าสิบหรือจะเอาสี่สิบไม่ได้ต่างกันเลยเออ
เอา พี่เก่งห้าพี่เก่งห้า
อยากอยากสนุกเปล่า
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
เนี่ยเอารวมไปเลย แล้วก็บาทหนึ่งวางไว้เนี่ย
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ห้าสิบห้าสิบ
อันนี้แหละ
เดี๋ยวกันเอานี้ละไป
ห้าสิบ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 ห้า
ไปเว้ย
ดูซิ
สิบห้าสิบห้าสิบ
แว แว
อ๋อ
พูด
อ่า
พี่เก่งได้ห้าสิบบาท
ส่วนแบงค์ได้อันนี้ไปครับ
ดีเหรอดี
เอาดีวัว
อ่าสี่สิบให้แบงค์อ่าแบงค์แบงค์รับสี่สิบบาท
อ่าสี่ให้แบงค์
อะแต่ละคนละคนมอบให้กัน
เออ
อะสนุกสนุกนะวันนี้
นี่สี่สิบบาท
โอเคขำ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 ไป
ไม่แต่เจ็ดร้อยมันออกไวไปอ่ะข้องใจอยู่ในกู
อันดา
เออเจ็ดร้อยอัญญาด้วย
เป้ครับ เจ็ดร้อยใครได้ไปครับ
ไม่ใช่อัญญาไงล่ะละกูแอ
สัมสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยคนได้รางวัลใหญ่สัมภาษณ์หน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ
เจ็ดร้อยอยู่ไหนแล้วลูก
อ๋อเจ็ดร้อยโดนโดนกินขมับจากยายติ๋มแล้ว
อ๋อได้ดีใจไหมได้รางวัลใหญ่ดีใจไหม
ดีใจ
โอ้โห แล้วก็ลงทุนไปเท่าไหร่
ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่ได้ลงเลยลูก ลูก อัญญาไม่ได้ลงทุนสักบาทเลยลูก โอ้โห ดวงเขาจะได้ดวงเขาดีนะ